มาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ทนเสียงเรียกร้องไม่ไหวนะ แต่ว่าหอมเก่าพร้อมปลูกตอนนี้หาไม่ได้จริงๆค่ะจะมีเป็นหอมจุกหรือหอมไหม้จะเป็นเรียกว่าหอมหน้าฝนนะคะ จะมีหอมที่แห้งอายุประมาณ20กว่าวันนะคะ ก็ ถ้าเป็นหอมชุดนี้แห้ง20กว่าวันเนี้ยก็เหลือค่อนข้างน้อยค่ะ แต่ว่าเรื่องราคาเราต้องปรับลดกระดานกันใหม่เนาะ ก็ แต่ว่าถ้าจะเอาไปปลูกค่ะแอมแนะนำว่าเอาไปแล้วก็เก็บไว้ต่ออีกหน่อยนะคะ แล้วก็ไปปลูกช่วงประมาณ กลางเดือนหน้า ดีกว่าค่ะ เพราะว่ามันจะได้เก่าขึ้นอีกนะคะ เพราะว่าหอมตัวนี้แห้งมาแล้ว20กว่าวัน นะคะ แล้วก็เป็นหอมเข้าฤดูกาลหอมหน้าฝนเต็มตัวนะคะ อย่างในเบอร์ในรูปเนี่ยค่ะในกล้องตอนนี้จะเป็นหอมเบอร์ใหญ่หน่อยนะคะ แต่ว่าเรื่องความแห้งเนี่ยมันได้20กว่าวันแล้วแล้วก็ใจจะประมาณนี้นี่ ใจเขาก็ยังพอมีนะคะ นี่ให้พี่ๆลองดูก่อน ถ้าเห็น เนี่ยออกขาวๆเนี่ยอันนี้คือใจของเขานะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นหอมหน้าฝน ความแห้งของเขาจะไม่เท่าหอมถุงกระดาษที่ผ่านมา ฉะนั้นความเขียว ใจเขียวปิดมันจะไม่ขนาดนั้นเนาะก็อันนี้จะถือว่าแห้งสุดที่มีนะคะ ก็ ถ้าเอาไปค่ะก็คือเอาไปเก็บต่ออีกหน่อยนะระยะสักระยะหนึ่งแล้วก็เอาไปปลูกช่วงกลางเดือนพฤศจิกาจะโอเคมากเลยค่ะตัวนี้นะ แล้วก็จะมีอีกเบอร์นึงค่ะจะเบอร์เล็กกว่า ถัดมาข้างๆกันนะคะ จะเป็นเบอร์เล็กกว่านี่ เบอร์เล็กนะคะ อายุความแห้งก็จะพอกันค่ะแต่ว่าอาจจะแห้งน้อยกว่ากันหน่อยนึงแต่ว่าด้วยขนาดแล้วก็วันที่เขาถอนเนี่ยเขาไม่ได้โดนฝนฉะนั้นความใสของหัวเนี่ยจะใสกว่านะคะ ถ้าไปทางโซนอีสานกำลังดีเลยค่ะ ไม่เน่าลื่นนะคะ ถ้าเป็นเบอร์เล็กเนี่ยอัตราการเน่าลื่นของเขาจะน้อยกว่าหัวใหญ่ หัวใหญ่อาจมีติดไปบ้าง เพราะว่าวันที่ถอนมาเนี่ยจะโดนฝนเยอะหน่อยค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นตัวเล็กเนี่ยไม่ได้โดนฝนฉะนั้นความใสของหัวจะใสกว่านะคะ แต่ว่าความแห้งเนี่ยจะสู้กันไม่ได้จะเป็นหอมถอนหลังมากกว่ากันหน่อยนะคะ ก็ มี2เบอร์ให้เลือกนะคะ เอาไปค่ะเก็บต่ออีกหน่อยนึงใช่หนูนะเก็บต่ออีกหน่อยนึงถ้าทางไหนเริ่มเข้าหนาวก็เริ่มปลูกได้เลยค่ะ ก็ถ้าจะรอหอมถุงกระดาษตอนนี้แนะนำเลยนะคะ ว่าหายากเพราะไม่กล้ารับปากเพราะมันหมดหน้าจริง ๆนะคะ แล้วก็ถ้าต้องการใช้หอมจุกก็ตอนนี้แนะนำเป็น2เบอร์นี้ที่แห้งสุดเท่าที่มีที่เห็นนะคะเพราะตอนนี้ลับแลเองก็ขาดตลาดเหมือนกันเป็นหอมตัวใหญ่จะเป็นหอมชุดที่กำลังถอนกันซะมากกว่านะคะถ้าต้องการใช้ก็เบอร์เดิมนะคะ064นะคะ3235363เดี๋ยวจะเปิดรับออเดอร์เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะส่งพร้อมๆกันใน วันนี้วันที่25 ตุลาเนาะอาจจะมาสักวันที่27 ตุลานะคะ อาจจะส่งพร้อมๆกันนะจ๊ะ ก็ถ้าต้องการใช้นะคะทักหาได้เลยจ้าตอนนี้ก็สวัสดีค่ะ